นะครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel Garren Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิว patch ใหม่นะครับน่าจะเป็นซีซั่น7นะครับซีซั่น7นั่นเองเป็น patch ที่เพิ่งอัปเดตในเซิร์ฟ beta นะครับก็อีกประมาณ2เดือนนะครับไม่เกิน2เดือนนะครับจะเข้าเซิร์ฟไทยนั่นเองครับ ก็ดูนะครับหน้าตานะครับของ patch ใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ มาที่อันแรกเลยแล้วกันนะครับคงจะเห็นหน้าตาแปลกๆนะครับไอที่เป็น รูปโลกนี้แล้วกันนะครับเป็นสีฟ้าเห็นไหม ข้างที่ นี่ครับเข้าที่ว่าหมุนลงแรงอ่ะประมาณนี้ครับผมจะเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับเป็นระบบใหม่นะครับหาตังค์น่าจะง่ายกว่าเดิมนะอันนี้น่าจะเป็น ให้เราเข้ากิลด้วยนะครับเป็นกิลเพิ่มมาขึ้นด้วยครับ แบบนึง นี่นะครับระบบกิลนะครับ นี่มีการเก็บ item ด้วยนะครับเก็บ item นั่นเองดูครับตังค์ดูดิเป็นหมื่นนะครับโอ้โหถ้าเราได้ไอเนี่ย5อันนะครับ5อันก็ได้10,000สูงสุดอยู่ที่5อันนะครับ5อันนี้ได้10,000เหรียญนะครับ10,000เหรียญนั่นเอง นี่ครับการเก็บก็น่าจะเป็นภารกิจนั่นเอง นี่ครับภารกิจของอันนี้ ประมาณนี้นะครับการเก็บ ภารกิจนะครับน่าจะมีอะไรภารกิจเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นอันดับนะครับน่าจะเป็นอันดับ ถ้าใครอันดับเยอะก็น่าจะได้เหรียญเยอะนั่นเองครับ นี่ครับหน้าตาแปลกไปเลยครับ ไม่รู้ว่ามันให้เล่นยังไงบ้างนะตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับน่าจะเป็นระบบใหม่ อย่างที่2นะครับ ผมว่าระบบนี้ถ้าเข้า ROV ผมว่าผมชอบมากครับดูครับผมจะมาดูผมสุ่มไปละ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับโอ้โหระบบกงล้อเสี่ยงทายนะครับ มี เพชร88เพชรนะครับสูงสุดน่าจะเป็นคูปองนะครับ88คูปอง88คูปองแล้วผมว่าเยอะมากนะครับกับคูปองที่เขาให้เรามาสุ่มนะครับและยังมีรูนอีกนะครับอันละ 2,000 นะครับผมว่าระบบนี้น่าจะ work มากนะครับในการสุ่มเป็นกงล้อเสี่ยงทายนะครับเมื่อกี้ผมสุ่มไปครับได้แต่เหรียญนะน่าจะเป็นเกลือนั้นๆนะครับถ้าเข้าเซิร์ฟไทยก็น่าจะเป็นเกลือนะครับ คนที่ได้คูปองโอ้โหคงจะโชคดีมากครับดูครับ88คูปองเลยครับระบบใหม่ กงล้อเสี่ยงทายนะครับน่าลุ้นน่าลองครับ มาที่หน้าต่างนะครับนี่การเข้าเกมนะครับในการลง rank ลง rank ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับแต่การเข้าไปเล่นโหมดปกติมันจะเรียง มันจะจัดรูปแบบใหม่ นี่ครับนำส่วนที่เป็น โหมดฝึกฮีโร่นะครับมาไว้รวมในจุดเดียวกันนะครับนี่ เห็นไหมครับ รวมจุดฮีโร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูนะครับว่าแผนที่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ มันมีแผนที่อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เราจะมาดูนะครับมาดูกัน แล้วแฟลชแล้วกัน เราตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโหมดฝึกเรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการสำรวจ map นะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับมาดูครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ผมว่ารู้สึกว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับการอัปเดตครั้งต่อไปนะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แผนที่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับดูถ้าใครสังเกตอะไรเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็สังเกตดูนะครับ แผนที่ในแพทใหม่ นะครับมาดูค่าพลังชีวิตของอันนี้นะครับ น่าจะเหมือนเดิมนะของคองล่ะ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับไม่มีค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปครับกับแผนที่ใหม่หรือว่าพงหญ้าตรงไหนหายยังไงก็ทักพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับThe Flash นี้นะครับผมลืมบอกไปซีซั่นต่อไปนะครับก็จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับกับ Hero The Flash นะครับ Hero DC นะครับ น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยครับอีกไม่นานนะครับการอัพ patch ใหม่ก็อีกไม่เกิน2เดือนนะครับ The Flash ก็จะเข้าเซิร์ฟไทยแล้ว ก็เป็นฮีโร่ที่เกียนใช้ได้นะครับน่าสนุกน่าลองน่าเล่นมากเลยครับ เชิบเชิบเชิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปครับงั้นเราไปดูส่วนต่างๆของ ROV บ้างนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเราออกเกมก่อน นะครับงั้นเราก็มาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับไปที่หน้าร้านค้าเลยนะครับก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับนี่ครับดู นี่ครับเห็นไหมลูกศรที่ชี้ลงมานะครับให้เราเลือกได้นะครับ น่าจะเป็น ฟังก์ชันในการเลือกซื้อ skin นั่นเองฟังก์ชันในการเลือกซื้อ skin นะครับ ส่วนฟังก์ชันต่อไปครับนี่ครับถัดมา แป๊บนึงฟังก์ชันถัดมาแป๊บนึง ฟังก์ชันถัดมานะครับน่าจะเป็นให้เราซื้อไอเทมต่างๆนะครับในการเพิ่ม XP แล้วก็ไอเทมบัตรพวกนี้นะครับที่ใช้เพิ่มนะครับ เพิ่ม EXP แล้วก็เงินคูณ2นั่นเองส่วนฟังก์ชันถัดมานะครับฟังก์ชันนี้ครับ เป็นซื้อ rune นะครับ rune นี่ครับ 5.3 ไม่รู้ว่า rune อะไรนะครับ rune ใหม่หรือเปล่าแปลกหน้าแปลกหูแปลกตานะครับ เพื่อนๆคนไหนสังเกตได้เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับน่าจะเป็น rune ใหม่หรือเปล่าครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับก็รอไปก่อนนะครับที่เซิร์ฟไทย ครับมาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับฟังก์ชันต่อไปเรามาสำรวจกันครับเป็นกล่องนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นกล่องอะไรนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูครับ เรามาลองเปิดเลย ในเป็นกล่องเช่าฮีโร่นะครับ กล่องเช่าฮีโร่ หัวเยอะเลยครับเปิดให้หมดเลย สามารถขายฮีโร่ได้นะครับมาเป็นอะไรวะเพชรนะครับสามารถขายฮีโร่เป็นเพชรได้ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันต่อไปครับ ก็เหมือนเดิมฟังก์ชันนี้ล่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาดูไอเทมนะครับส่วนของไอเทม skill นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของไอเทม นะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของไอเทม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ patch นี้ก็ถือว่าน่าจะ balance ขึ้นนะครับผมว่าภาพ มันดูสวยกว่า patch ที่ผ่านมานะครับดูสังเกตดีๆนะครับดูของฮีโร่ ในส่วนของฮีโร่นะครับเห็นไหม มันจะดูแบบ คล้ายๆภาพดีขึ้นนะครับ ดูนะครับดูฮีโร่แล้วกัน ภาพดูสวยขึ้นมากนะครับกับ patch นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ patch น่าจะเป็นซีซั่น7นะครับก็จะเข้าไทยในอีกประมาณ2เดือนนะครับไม่เกิน2เดือนนี่นะครับก็จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับก็ต้องผ่านเซิร์ฟแม่หรือเซิร์ฟไต้หวันมาก่อนนะครับก็ ถึงจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับก็หน้าตาก็ประมาณนี้ผมชอบที่สุดนะครับใน patch นี้นะผมชอบกงล้อเสียงทายนะครับดู คิดดูดิถ้าเราสุ่มได้88คูปองอ่ะ มันจะคุ้มขนาดไหนนะครับถือว่าคุ้มมากนะครับกับ88คูปองกงล้อเสียงทายนี่นะครับ วันนี้ก็เป็นเพียงการรีวิว patch ใหม่นะครับก่อนเข้าเซิร์ฟไทยยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับมีอะไรอัปเดตจะมาแจ้งอีกทีแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ